อะไรของเขาวะ โอ้ชิตแกงส้มเหรอ เกิดอะไรวะเนี่ย Yo what up
Yo what up
นี่มันทำอะไรแถวนี้วะ
ขับรถเล่นว่ะ
เอ้ยขับรถแถวนี้ได้ไงนี่มันถิ่นฉันนะเว้ย
ถิ่นแกอะไรวะ
ถิ่นฉันเว้ย
แถวนี้มันถิ่นอะไรวะชื่อว่าอะไรวะ
ทำไม นี่มันไชน่าทาวน์เว้ยถิ่นฉันฉันแทนคนจีนเว้ยฉันไล่มันออกไปหมดแล้ว
เจ๊มงั้นเหรอวะไอ้กัว
เอออยากลองไหมล่ะฉันจะเอามีดฉันเฉาะแกให้ดูเลย
แกคิดว่าแกมีคนเดียวหรือไงอ่ะ
โอ้ แกคิดว่าแกเป็นใครวะ โอ้ชิต
ฉันก็ โอ จี แซด ไงพวกไอเวนเอ้ย เวนเอ้ยนี่ไง นี่ไง โอ้เวนเอ้ย
เจ็บไหมล่ะ
เวนเอ้ยมีดแกใหญ่เป็นบ้าเลยเว้ย โอ้ชีต โย่ฝากไว้ก่อนเว้ยกวก
เดี๋ยวเดี๋ยวแกเจอฉันแน่ไอ้เวน โถ่เอ้ยนึกว่าจะเก่งอะ ใครอีกวะน่ะ อืม โอ้ชิตโอ้ชิต โอ้ โอ้ โย ไปเลยมันมาแก้ โอ้ ฉันเอาคืนฉันเอาคืน โอ้ shit
โอ้ชีต
ฉันยอมแล้วอ่ะ โย่ใจเย็นอ่ะ เราคุยกันได้พวกฉันขอโทษที่ฉันทำนายอ่ะ เว้ยนาย
แกอยากตายหรือเปล่าวะ
ฉันไม่อยากตายพวกใจเย็นๆอ่ะ ผมไม่เห็นต้องใช้กระสุนเลยอ่ะ ฉันสัญญาฉันจะไม่ทำอีกอะเรื่องแบบเมื่อกี้นี้อ่ะพวก
สัญญาด้วยอะไรวะ
นายอย่าฆ่าฉันเลยอ่ะเดว
แกจะวิ่งไปไหนวะเนี่ยไอ้ก็
สักที่นึงอ่ะ ใจเย็นๆพวกฉันไม่มีปืนตอนนี้อ่ะ
แอมแกบอกแกไม่มีปืนตอนนี้แกมีปืนแกจะยิงฉันหรือไงวะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ให้ฉันเจอแกรอบหน้าแล้วกันไอ้มืด
โว้วเว้ยเลย
ชิต
ไอ้เสิร์ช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 
แล้วไปฉันเอาปืนมาด้วยเว้ยเด้ย เดี๋ยวนะวะ โย่ยังอยู่นี่เหรอ
เออ
แกจำฉันได้หรือเปล่าวะพวก
เยอะแกใครวะ
เอ้าแกจำฉันไม่ได้หรือไงอ่ะ
แกปิดหน้าตาแบบนี้ใครตามหน้าวะ
โว้วโว้วโว้ว แกจำเสียงฉันไม่ได้เหรอพวก
ไม่น่าใครวะเนี่ย
แกจำไอ้เด็กหนุ่มเสื้อแขนสั้นกับใส่หมวกหรือเปล่าจำได้ไหม
เย้ม
บิชนี่ฉันเองพวก
หนุ่ม โอ้ชีตแมน
โอ้ชิต
เว้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้ววันนี้ตำรวจไม่อยู่ด้วยสิ จะโดนฉันแน่ Bitch nigga stop playing bitch ไปเดี๋ยวตำรวจมา
ขอให้ขอลองท่าซ้ำก่อน
กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วกูเก็บละ
เฮ้ยเก็บตายนะครับโดนผมเจ็บ อ่า เดี๋ยวน้อง
อุ้ย
<laughs> เจอหมุนหมุน อ่ะหมุนเฮ้ย
ตายดิ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันชี้ได้เหรอไอ้เหี้ยมาเชอ่ะ เฮ้ยมาเชไม่ชี้ไอ้เหี้ยไอ้เรื่องกูยังเต็มร้อยเกาะกูยังเต็มร้อยอยู่เลย
อันหนึ่งซ้ำไง ซ้ำโบร
โคตรเหี้ย
แป๊บนึง ไหนวะ
เอาไปมึงโดนกูยิงแน่
นี่ อืม
อ่ะ
โอ้ยจะดวนเหรอจะดวนเหรอ
ไอ้สัตว์ ไม่ไม่มาเชไม่ชี้ได้ไงอ่ะกูดูกูหมายเหี้ยอย่างเหี้ย
พี่มันไม่ดีคีแต่พี่เข้าใจว่าเฉาะหัว มันก็ต้องตายไปธรรมดา
นั่นแหละไอ้ข่าวปกติมันต้องปกติมันต้องเป็น damage เว้ยไอ้เหี้ยเวอร์จัดแม่งทีเดียวตายเลยเหมือนไม้ชี้อ่ะไอ้เหี้ย